นี่ครับ
โห
หมดละคลิป
กล้องนี้มาก ฮัลโหล เออเปิดเปิดหน่อย
โอเคครับผมทุกคนครับผมตอนนี้เราก็อยู่บนรถนะครับมาเปิดคลิปกันแบบเช้าที่สดใสเลยนะครับผมวันนี้มากับชุดเซตเดิมเพิ่มเติมคือมีสาวน้อยคนใหม่เข้ามานี่คนขับรถของเราครับ driver คนเดิม Uber ส่งโรตีครับ รับมะเร็งไป ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มแบบนี้เราก็ต้องไปวัดกันนะครับผมนี่ใส่ชุดขาวมาพร้อมที่จะเข้าวัดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศเดินทางไปวัดเป็นยังไง feel good แค่ไหน
โคตรโจ๋
คลิปนี้เราต้องโจ้หน่อยดิเพื่อน มันต้องแบบ เออ active energy หน่อย
แต่ผมก็สู้ช่อง ทีมได้หรอครับ
เออ
ขอตัดตัดทิ้งนะ
เนี่ยบรรยากาศเนี่ยคือแบบ feel ดีเว้ย แล้วที่เราจะไปนี่คือสถานีต่อไปที่เราจะไปตอนนี้ก็คือ อ่าแคปพราต้านะครับผม มึง accent ดิอีสัตว์พารามาต้าครับที่เราจะไป
แคบรามาตา
แคปราแคป
แคบบาร์แคบรา
ราม
แคปราเออ นั่นแหละ ไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เว้ยที่เนี่ยมันจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นตลาดคนอ่าเวียดนามอาหารเวียดนามอะไรประมาณพวกนี้ก็คือ
นู่นร้าน
feel แบบคนไทยเยอะอะไรอย่างงี้
ชาไทยเอเชียเยอะ
เอเชียเยอะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าที่นั่นมัน feel เหมือนไทยหรือว่าเหมือนที่ มันมันมันเหมือนอะไรเออช่างมันเถอะเดี๋ยวไปดูไอ้สัตว์
ขี้คันโอ
แม่ไปดูดีกว่า โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่เดินทางมาสักพักใหญ่ ๆ นะครับ ตอนนี้ก็
หลับได้ตื่นหนึ่ง
ใช่หลับไปตื่นหนึ่งกำลังตื่นตื่นปุ๊บถึงวัดปั๊บวัดไหนไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าวัดไหนเดี๋ยวจะให้เบลขึ้น location ให้ละกัน
เป็นแขกนะครับ แต่ผมนับนับถือพุทธครับ
ทำลาบ นี่ใครน่าเธอพูดกินลาบเลย
ผม
อันนี้เป็นลาบเนี่ยครับเนี่ยอันนี้ทำลูก
อันนี้น้ำอันนี้น้ำพริกอ่องครับ อันนี้ลาบไทยอีสาน
อันนี้ลาบอีสานอันนี้ทำลูกบ้านมาเลยครับ
ครับผม
นี่ของจริง ว้าว มีเพียบพร้อมนะครับ วัดนี่วัดวัดเป็นวัดลาว วัดลาวสังเกตได้ก็จะมีฟอนต์ ภาษาลาวจอกแก้วนะครับ โอ้อันนี้อองเทนะมืออองเทนะ
เราไปทำ quest นะครับ เราขอพรสำเร็จเราก็ต้องเหมือนส่ง quest อ่ะ
เฮ้ยแสดงว่าทำ quest สำเร็จแล้วดิเดี๋ยวนี้แอบแอบสำเร็จแล้วแล้วอ่ะ
อ่า อันนี้
ตอนนี้ตอนนี้เขามีงาน
อันนี้เป็นมีบรรศพ
บ้านศพแมนแมน
อ๋อเป็น นี่ครับนี่ครับนี่คือท้าวเวสสุวรรณ นี่ขอพรนี้คือเก้าดอก นะ ฟิวได้ครับนโมตัสสะใช่ไหม
ไม่ได้อยู่บ้านนี้โดนตีแล้วนะ หยาดน้ำแบบเร่งด่วน
แชร์ อี เอ็กซ์ พี ครับ
ใช่ใช่ใช่
แชร์ อี เอ็กซ์ พี
ตรงนี้นะ ว้าว
แม่งจ้องกับเข้าเว้ย
ครับ
ฮะอะไรนะ
มะเร็งอย่างไรครับ
ผมผมเล็งหอยจูบไว้ครับ
เลย
เอาแจกอะไอ้ส้มตำลาว อันนี้เป็นแบบส้มตำลาวแบบ original
Original ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้คนลาวทำมันเหรอครับ คนลำ
ลาวนะสิ
ตัวโอ้
มีแต่คนลาว
เอ
โอ้ยไม่ครัวใหญ่อะ อันนี้ปลาร้าต้มเองอ่ะโอ้ยไม่ได้ซื้อปลาร้ามาต้ม
โอ้
ของจริง นี่รสชาตินี้หาหาในเมืองไม่ได้นะทุกคน
ระวังตัวใหญ่
ไป ครับกะปิติดมือครับ เป็นหนึ่งมุมกว้างเลยครับ กดปิดก่อน
แล้วเวลาลาบปากนะ
ลาปาก ลาปากวะ
เกิดรอเวลานี้มานานแล้วส้มตำที่กูรอคอย ตั้งตามส้มก่อนละครับ
เริ่มเลยตำส้มเขาบอกปลาร้าปลาร้าแบบปลาร้าทำเองนะ ปัญหาของเราต่อไปนะครับทุกคน
ทุกคนก็คือเพิ่งกินปลาร้ามาเลยนะคะ
กินปลาร้าได้แต่อย่าพูดมากแค่นั้นพอ กลิ่นมันตลบอบอวนโอ้โหเกลียดดิ ครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ลง landing ถึงแคปพรามาตาพลาซ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ของจริงค่ะ
ตอนนี้ มาอยู่ข้างในตลาดละเดินงงๆอยู่ ไม่เอาไม่ของเล่นไม่ของเล่นไม่เอาโตแล้วโตแล้วโตแล้ว
จะลองเอาของเล่น
เออ เออมันถูกอ่ะ
Can we pay card?
Cash
Just cash only.
cash โอเคครับผมแล้วเราก็ได้ signature ของที่นี่มาแล้วครับนั่นก็คือ
กองขา
กงชาไอสัตว์กงชาไปซื้อในเมืองก็ได้นี่เราซื้อน้ำอ้อยมาเว้ยเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า อ่ะลองเลยเริ่ม เต็มสิบให้เท่าไหร่ อย่าทำแสดงสีหน้าอย่าแสดงสีหน้าอย่าแสดงสีหน้า โอเค อ้าวตาอด
อร่อย อร่อยอร่อยหวาน
เออ
อยากทำแบบฝีมากอร่อยจริง
ใส่มะนาวทำเหี้ย <laughs> ดีแล้วที่กูเลือกกงชาไอ้เหี้ย โอเคครับผมตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็มาอยู่ที่ล่องเรือของเราแล้วนะครับผมเนี่ยบรรยากาศเป็นเขาเรียกว่าคล้ายๆ feel แบบคาเฟ่ล่องเรือนะ สภาพผมก็แต่งตัวพร้อมที่จะไปเล่นน้ำแล้วดูจากรองเท้าซะก่อน ที่นี่ไม่มีขายนะบอกเลย rare item ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะมาใส่เสื้อชูชีพแบบแล้วก็จะมีน้องๆหนูๆเข้ามาเต็มเลยครับตอนนี้เราก็ซุบซิบนินทาเราว่าไอ้พวกเฮียทำเฮียอะไรครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ลูกพี่โตก็กำลังเปลี่ยนชุด
หน่อยไปก็ไอ้
โอ้โห
โอ้โห โอเคไปเปลี่ยนชื่อก่อนไปไปเปลี่ยนชื่อหน่อยเออ
เดี๋ยวไปช่วยกันครับผมเพื่อนผมแม่งใส่ชุดเกราะว่ะไอ้เหี้ยทำไมชุดนายมันเท่อย่างเงี้ยเพื่อน
โอ้
ตอนนี้เราจะพายเรือคายักนะครับ แต่เพื่อนผมแบบพร้อมที่จะ พยักอรุณอยู่แล้ว ว้าว ทางนี้ครับเกต to the left ครับทุกคนครับออกมาก็ไม่ทันไรไอ้เฮียพายทางไหนวะไอ้สัตว์คือเมื่อก่อนผมก็เป็นวัยรุ่นแม่งัดมาคนหนึ่งอะเนาะแต่
อย่า เอียง
เรียงแล้วเนี่ย เฮ้ยมีคน ขวาซ้าย ขวา
ตอนนี้นะคะ เราสลับกัปตันนะคะ <laughs> รอก่อนเนาะ พี่มือใหม่ทั้งนั้นเนี่ย คุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
เอากูมาอย่างเนี่ย
<laughs> เอ้า คุณเบี้ยวอีกละ
เฮ้ยเนี่ยพาพาได้แล้วนะคุมได้แล้วนะหาเสือหาดี
คุณเบี้ยวอีกละ เออเออเอออย่างนี้ดิวะ
หาเสือหาเก่งไอ้เหี้ยรู้จักอะวัยรุ่นสัมปะตอง
เฮ้ย ดูดกัญชา นะครับ ตอนนี้ เปลี่ยนตากล้องแล้ว ตากล้องนั้นมัวกลัวตากล้องนั้นวนเข้าบ้านครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนตากล้องแล้วนี่ครับชมบรรยากาศรอบข้างไป มาแล้วครับ มาแล้ว
อืมมาดิ
วันที่วันที่
มาละเพื่อนผมโอ้โหที่มัดย่ำน้ำเสียหายอย่างใหญ่เนี่ย
มีอะไรฮะ
มายับยาครับ
มาแล้ววะ
เอ๊ะงั้นตัว
เป็ดไอ้เหี้ย
เป็ดทรงยา สงสารมัน
ตอนนี้เราก็ พายกันมาถึงน่าจะสุดขอบ แล้วนะฮะ ก็มาดูบรรยากาศธรรมชาติแล้วเจอเป็ดน้องเป็ดไปดูเป็ดไปดูดูเป็ดใกล้ๆ
เอาละครับผมทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กลางป่ากลางเขาของเราเป็นที่เรียบร้อยลำในไพนะครับทุยลำในไพทุยอะไรวะ
เฮ้อ
อยู่กลางป่าตอนนี้เรือเราก็ต้องจอดเทียบท่าเพราะเราไปต่อไปต่อได้อยู่แต่ไม่ไป
แต่เราเรามา เย็นกันไปหน่อยเพราะปกติแล้วคาเฟ่ที่นี่จะปิดกันช่วงเวลาสามโมงนะครับผมแต่เรามาถึงประมาณ
ว่าเราใช้เวลาเพราะพอดีมีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย
บ่ายโมง
โอ้
ยังไงวะ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทะเลบีชอีกแล้วนะครับรอบนี้แต่อยู่ที่อะไรก็ไม่รู้เขาให้ผมขี่มาผมก็ขี่มาตามที่เขาบอกนะ บรรยากาศแบบ feel แบบ Hawaiian มากอะ
<laughs> ชาวเอียน
ครับตอนนี้เราอยู่ที่แซลมอนฮัวรีเซิร์ฟ ไม่รู้
เดี๋ยว
ทีมเก่าผมครับทีมเก่าผมคุณลาล่าครับ มากันได้นะครับตรงนี้เป็นจุดดำน้ำลองหันไปดู
ปลุกมาใหม่ มันไกลเมืองก่า I will show you. Come here, come here. Come here, Mickey Mouse.
เออเออเออ ผมเห็นเพื่อนสนุกผมก็ดีใจครับ
ของเล่นของเล่นยามว่างของชายประมงของเรา